การปฏิบัติธรรมจะปฏิบัติปฏิบัติที่ไหนก็ปฏิบัติตัวเราเนี่ย ธรรมะก็อยู่กับคนนี่มาอยู่ที่อื่นหรอก ถ้าคนประพฤติปฏิบัติเวลาไหนมันก็เกิดขึ้นจากตัวของเราเองเนี่ย ทุกคนก็มีกายมีวาจามีจิตใจเหมือนกัน โดยมากนักปฏิบัติธรรมเพื่อเอาคิดเอาใจตัวเองเนี่ย แต่ว่าใจก็ได้ยินแต่ชื่อ บางคนก็ไม่รู้ว่าใจมันเป็นยังไง ว่าจิตว่าใจว่าชื่อนะ แต่ตัวจริงมันเป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่แล้วมันก็อยู่กับทุกท่านทุกคนเลย โดยมากกับปล่อยไปตามสัญญาอารมณ์ตัวเองซะส่วนมาก ไม่ได้นำ ปฏิบัติไปตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์สอนมาแล้วหลายพันปีมาแล้ว แต่พวกเทศที่หลังก็เอาเรื่องเก่านี่นะไปเทศไม่ใช่เรื่องอื่นหรอก ทุกคนเราก็มีจิตมีใจเหมือนกัน มีร่างกายครบครันบริบูรณ์หมดอาการสามสิบสอง เราก็มาฝึกหัดจิตใจของเราเท่านั้นไม่ต้องฝึกหัดอะไรอื่นหรอก ให้รู้ ใจตัวเอง รู้แล้วก็ให้เห็นด้วย ถ้าไม่เห็นใจก็สอนใจไม่ได้หรอก โดยมากทุกคนไม่ค่อยเห็นใจตัวเองได้ยินแต่ชื่อนะ เราจะมีวิธีการแบบไหนที่จะเห็นใจตัวเอง ต้องอาศัยให้จิตใจอยู่ในความสงบ คือเป็น จะเป็นสมาธิหรือไม่เป็นก็ตามให้อยู่ในจุดใดจุดหนึ่ง เดี๋ยวจิตใจมันก็มีพลังเกิดขึ้นนะทีนี้ มันค่อยรู้ไป รู้ลึกลับซึ่งเรามองไม่เห็นหรอก แล้วก็ไม่เคยไม่เคยเห็นมาก่อน ถ้ารู้จิตรู้ใจแล้วก็รู้ความเป็นมาในชีวิตของตัวเอง ความเป็นมาเป็นไงใครไม่รู้ หรือใครรู้ รู้ก็รู้แต่รู้สึก จำได้แต่ระยะที่เราเกิดขึ้นมาเท่านั้นแหละ แต่เลยไปนู่นเลยไม่รู้เลย ถ้าหากเรามารู้จิตใจตัวเองก็รู้ไปอีกหลายชาติหลายภพ ย้อนหลังไป เรามีความเป็นมา วิธีไหน ถ้ารู้ความจริงที่เคยเป็นมาหลายชาติหลายภพนั่น โอ้โหจะเกิดความสลดสังเวชไม่น้อยเหมือนกัน เกิดมาเป็นคนก็มีไม่ใช่คนก็มีเป็นสิงสารสัตว์ทุกประเภท ก็จะได้มาเป็นคนแล้วโอ้โหเป็นของแสนยากนะ ถ้าหากเราพิจารณารู้ถึงความเป็นมาแต่ก่อน เกิดมาหลายชาติหลายภพ ถ้าเอากระดูกรวมกันไว้ ไม่ ไม่ ไม่ขยายไปเป็นดินเป็นเป็นน้ำแล้ว กระดูกคนหนึ่งคนหนึ่งเนี่ยก็ใหญ่กว่าภูเขาลูกหนึ่ง โดยที่ไม่ไม่รู้ว่าเกิดมากี่ภพกี่ชาติ ทุกคนก็ปรารถนาความสุขเหมือนกันหมด แต่แล้วความสุขก็มองเห็นแต่ความสุข คำนอกๆนี่แหละการอยู่การกินเลยอิ่มหนำสำราญแล้วก็ว่าสุข แต่สุขยิ่งกว่านั้นยังมี สุขในด้านจิตใจ ไม่ต้องไป ไปกินอะไรแล้วมันเกิดความสุขขึ้นในด้านภายในเอง นี่เรียกว่าทำจิตใจให้เกิดความสุข มันสุขเกิดขึ้นมาด้วยปีติธรรมด้วยความสุขอันลึกลับ เพราะจิตใจมีพลัง แต่โดยมากคนเรานี่จะปล่อยจิตใจไปตามสัญญาอารมณ์ ไปทั้งวันทั้งคืน นอนหลับอยู่ก็ยังฝันต่อไปมันไม่รู้อะไร นั่นเรียกว่าปล่อยจิตปล่อยใจไป ทั้งๆที่อาศัยเขาแต่ก็ปล่อยเขาไป นะเข้ามาก็ไปทางฝ่ายต่ำแหละ มีแต่ความอยากได้ในด้านภายนอก เดี๋ยวก็เอารัดเอาเปรียบฉกชิงวิ่งราวปล้นสะดมเข้าไปหลายแบบ ก็ยิ่งสร้างกรรมเข้าหนักเข้าหนักเข้าแหละ ถ้าเรารู้ความเป็นมาแล้ว ความเป็นอยู่ปัจจุบันนี่ก็ต้องก็รู้ ปรับปรุงจิตใจให้อยู่ในความสงบ ความเป็นไปในการข้างหน้า ว่าจะไปไหนมาไหนอีก ไอ้สิ่งเหล่านี้ก็รู้ไปหมด เมื่อรวมความแล้วก็มีอยู่สามอย่าง ฝึกหัดให้ใจเราในรู้ความเป็นมาในชีวิตของตัวเอง ให้รู้ในความเป็นอยู่ปัจจุปัจจุบัน ให้รู้ความเป็นไปในการข้างหน้า สามอย่างเท่านี้ก็พอแล้ว ในชีวิตของคน ถ้ารู้แจ้งชัด เห็นไปตามความเป็นจริงแล้ว จิตใจจะไม่ไปไหนล่ะจะอยู่ในที่เดียว อนาคตและ อดีตมันดับไปแล้วเหลือแต่ปัจจุบัน ก็อยู่ปัจจุบันอยู่ทุกระยะ นี่แสดงว่าจิตใจมีความสงบ มันก็รู้ความเป็นจริงได้แหละทีนี้ โดยมากจิตใจคนเราไม่ค่อยอยู่เราไม่จะไปข้างหน้าข้างหลัง ส่วนปัจจุบันอยู่นิดเดียว มองแต่ไปข้างหน้า มองแต่แต่ข้างหลัง พระพุทธองค์พยายาม ท่านสอนอยากให้จิตใจอยู่ในความสงบ จิตใจรวบรวมพลังให้อยู่ในตัวของเราเอง นี่ตัวสำคัญ ก็เรียกว่ารู้ตัวเองแล้วก็รู้ของคนอื่นไปหมด ถ้าไม่รู้ตัวเองของคนอื่นก็ไม่รู้ รู้ก็เป็นไปเพื่อความทะเยอทะยานเห่อเหิม ฟุ้งซ่านรำคาญไป ถ้ารู้ ในอยู่ในความสงบโอ้โห มันเป็นของลึกลับ สอนตัวเองอยู่ตลอด ธรรมะทั้งหลายแหละ มาทุกหนทุกแห่ง เกิดขึ้นเองไม่ต้องไม่ใครเทศให้ฟังหรอกมันเกิดขึ้นเอง เกิดขึ้นมาจากจิตใจของเราเนี่ย ที่เรียกว่าเป็นการฝึกหัดจิตใจตัวเอง ฝึกหัดตัวเจ้าของเอง ให้เดินเข้าในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งพระพุทธองค์สอนมาแล้วหลายพันปี หลายแสนปีแล้วถ้าพูดถึงพระพุทธองค์องค์ก่อนๆก็มีเยอะสอนอันเดียวกันนี่ สอนจิตใจของคนทั้งนั้น ตลอดถึงสิงสารสัตว์ทุกประเภท นี่นี่พูดเฉพาะหลักใหญ่ๆมานะ พยายามฝึกหัดให้รู้ความเป็นมาความเป็นอยู่ความเป็นไปสามอย่างเขาเนี่ย